สวัสดีค่ะ Nink Storytelling นะคะ วันนี้เสนอหัวข้อ 3 วิธีรับมือ ทำอย่างไรเมื่อถูกคนอื่นบูลลี่ค่ะ มาพูดถึงปัญหาของสังคมไทยนะคะ แล้วก็ ในต่างประเทศนะคะ ถึงเรื่องของการบูลลี่นะคะ คนที่มีลักษณะแตกต่างจากคนอื่นนะคะ หรือว่าคนที่อยู่ในจุดที่คนอื่นสนใจเป็นพิเศษนะคะ บางครั้งเนี่ยการเป็นคนที่โดดเด่นหรือเป็นคนที่แตกต่าง หรือว่าเป็นคนที่ทำตัวไม่เหมือนคนส่วนใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานในโซเชียลมีเดีย หรือว่าแม้กระทั่งในโรงเรียนมัธยมประถม แล้วก็ในมหาวิทยาลัยเองนะคะ ก็มักจะถูกคนอื่นบูลลี่นะคะ หรือว่ามีประเด็น หรือว่ามีปมด้อยบางอย่างที่คนอื่นมาล้อมาติ แล้วก็มาวิจารณ์ ทำให้เกิดความไม่มั่นใจ หรือว่าทำให้เกิดปมด้อยบางอย่าง คนที่ถูกบูลลี่นั่นเองนะคะ เราจะมาพูดถึง2ฝั่งนะคะ ในการบูลลี่เนี่ยก็จะมีฝั่งของผู้กระทำนะคะ แล้วก็ผู้ถูกกระทำหรือผู้ถูกบูลลี่นั่นเองนะคะผู้กระทำการบูลลี่คนอื่นเนี่ยก็อาจจะบูลลี่ด้วยการพูด การพิมพ์ การให้คอมเมนต์ด้วยการพิมพ์หรือว่าการเขียนนะคะ แต่การที่จะบอกว่าเป็นการบูลลี่หรือไม่บูลลี่นะคะ จะต้องประกอบไปด้วยการกระทำด้วยเจตนาที่ทำให้ผู้ถูกกระทำหรือผู้ได้รับความเสียหายนะคะ ได้รับความอับอาย หรือว่าถูกทำให้เขาเนี่ยด้อยคุณค่าลงนะคะหลายคนก็อาจจะเถียงในใจนะคะ หรือว่ามีคำถามเกิดขึ้นว่าคุณค่าของแต่ละคนน่ะก็ขึ้นอยู่กับตัวของคนคนนั้น การที่คนอื่นมาพิมพ์มาคอมเมนต์หรือว่าทำให้ได้รับความอับอายนะคะ ก็จะถูกแค่พูดหรือว่าเขียนเนี่ยก็จะทำให้คุณค่าของคนคนนั้นเนี่ยลดลงไปมากขนาดนั้นเลยเหรอคะ อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับความเปราะบางทางจิตใจของผู้ถูกกระทำเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็จะมีไม่เหมือนกันนะคะ บางคนเนี่ยเมื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าได้รับการบูลลี่เขาก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นข้อดีหรือว่าไม่โกรธนะคะ แต่ว่าสำหรับคนบางคนเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าเป็นการไปย้ำปมด้อยหรือว่ากระทำให้เขารู้สึกอับอายหรือว่าเสียคุณค่าหรือว่าทำให้เกียรติยศชื่อเสียงของเขามันเสียหรือว่าถูกด้อยลงไปหรือว่าเขารู้สึกว่าไม่มั่นใจในสิ่งที่เขาทำอยู่นะคะ อันนี้ก็คือเข้าข่ายในลักษณะของการเป็นการกระทำที่บูลลี่คนอื่นได้เช่นกันนะคะ เรามาฟังตัวอย่างสัก3ตัวอย่างนะคะ ของการแสดงข้อคิดเห็นหรือความคิดเห็นด้วยเจตนาเกลียดชัง และก็ไม่เป็นประโยชน์ต่อผู้ถูกกระทำนะคะ หรือที่เรียกว่าเข้าข่ายเป็นลักษณะของการบูลลี่นะคะ ตัวอย่างที่1ก็คือการคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์หรือการเขียนหรือว่าการติการวิจารณ์นะคะเพื่อให้ผู้ถูกกระทำเนี่ยได้รับการพัฒนาที่ดีขึ้นนะคะอันเนี้ยก็ถือว่าแม้ว่าจะทำด้วยเจตนาเกลียดชังแต่ถ้าเกิดว่าตัวของผู้ถูกกระทำเนี่ยนำข้อติข้อวิจารณ์นะคะไปพัฒนาตัวให้ดีขึ้นก็ถือว่าเป็นประโยชน์เพราะว่าเป็นการติเป็นการช่วยแนะนำให้เขาทำสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วดียิ่งขึ้นไปก็จะทำให้ตัวคนคนนั้นพัฒนานะคะก็ถือว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นเชิง สร้างสรรค์แม้ว่าตอนแรกผู้บูลลี่จะมีเจตนาเกลียดชังผู้ถูกกระทำก็แล้วแต่นะคะก็ถือว่า ผู้ที่ถูกกระทำหรือผู้ถูกบูลลี่เนี่ยสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้ดีแล้วก็สามารถนำสถานการณ์การติการวิจารณ์เนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้ดีทีเดียวนะคะต่อมานะคะตัวอย่างที่2หรือว่าสถานการณ์ที่2นะคะก็คือการติหรือว่าการวิจารณ์นะคะแต่ว่ากระทำเพื่อให้ผู้ถูกกระทำหรือผู้ถูกวิจารณ์เนี่ยเสียกำลังใจหรือว่ารู้สึกว่าด้อยค่าหรือว่ารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองนะคะยกตัวอย่างเช่นอาจจะไปวิจารณ์รูปร่างหน้าตาของเขาวิจารณ์หุ่นวิจารณ์ความอ้วนวิจารณ์สีผิวเปรียบเทียบว่าคนนี้สวยไม่สวยนะคะแล้วบังเอิญว่าทำให้ คนถูกวิจารณ์เนี่ยรู้สึกว่าคุณค่าของเขาลดลงนะคะจากที่เขาอาจจะอ้วนเขาก็รู้อยู่ว่าเขาอ้วนแต่ว่าเมื่อคนที่วิจารณ์เนี่ยมาพูดนะคะไม่ว่าจะด้วยเจตนาอย่างไรก็แล้วแต่นะคะกลับกลายเป็นว่าซ้ำเติมในสิ่งที่เขารู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นใจในรูปร่างอยู่แล้วนะคะก็ลักษณะดังกล่าวก็ถือว่าเป็นการวิจารณ์ที่ไม่ก่อให้ผู้ถูกวิจารณ์เนี่ย ได้รับประโยชน์นะคะเนื่องจากว่ามันทำให้คนถูกวิจารณ์เนี่ยเสียกำลังใจแล้วก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะก็คือตัวอย่างสถานการณ์ที่3ค่ะ นั่นก็คือการติหรือว่าการวิจารณ์นะคะในกรณีเพื่อระบายความทุกข์หรือว่ามีปมในใจนะคะบางทีผู้ถูกวิจารณ์เนี่ยไม่ได้ไปทำอะไรให้นะคะแล้วก็ไม่มีสาเหตุใดๆที่เกี่ยวข้องกับผู้วิจารณ์เลยแต่ว่าผู้ติหรือว่าผู้วิจารณ์เนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้นะคะไม่รู้มีความทุกข์มาจากไหนนะคะแต่ว่า ไประบายหรือว่าไปด่าทอหรือว่ามีปมในใจแล้วแสดงออกในพื้นที่ของผู้ถูกวิจารณ์นะคะซึ่งบางครั้งเนี่ยก็อาจจะเป็นการรุกล้ำหรือว่าละเมิดในพื้นที่ส่วนตัวนะคะเช่น อาจจะมีการเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ที่ละลับละลวงกันเกินไปนะคะอันนี้ก็อาจจะเข้าข่ายเป็นการบูลลี่เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่า โดยหลักแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็มีความทุกข์นะคะแต่ว่าไม่ได้มีหน้าที่ที่จะ ให้คนอื่นเนี่ยมาด่าทอหรือว่ามาระบายความทุกข์นะคะโดยที่เขาไม่ได้ยินดีที่จะรับฟังหรือว่าไม่ได้เป็นญาติกันมาก่อนนะคะอันนี้ก็ให้ระวังไว้ด้วยสำหรับคนที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเพื่อที่จะระบายความทุกข์หรือว่าระบายอารมณ์ของตัวเองนะคะที่อาจจะไปมีความทุกข์ในชีวิตนะคะไม่รู้ว่าจะไปปลดปล่อยตรงไหน เพราะว่าพื้นที่บางพื้นที่เขาก็สงวนไว้สำหรับคนที่มีพลังงานดีๆอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็จะเข้าข่ายการไปบูลลี่ในพื้นที่ของคนอื่น ซึ่งปัญหาของการบูลลี่นะคะ ลักษณะการเกิดเนี่ยก็สามารถเกิดได้ในโซเชียลมีเดียซึ่งเราก็จะเห็นกันตามข่าวหรือว่าตามแพลตฟอร์มใดๆก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งมีการบูลลี่เชื้อชาติคนอื่น สัญชาติบ้างภาษาลักษณะท่าทางความอ้วนรูปร่างสีผิวนะคะ หรือแม้กระทั่งในโรงเรียนประถม โรงเรียนมัธยม หรือในมหาวิทยาลัยบางที่ในที่ทำงานบางองค์กรเองนะคะ ก็มีการบูลลี่หรือว่ามีการเขม่นเพื่อนร่วมงานที่ อาจจะไม่ชอบนะคะ หรือว่านายเจ้านายรักกว่าอะไรเงี้ย หรือว่าอาจจะแต่งตัวดีกว่า หรือว่ามีความโดดเด่นกว่า หรือว่าทำตัวที่แปลกแยกไปจากคนส่วนใหญ่นะคะ คนส่วนน้อยพวกนี้ก็จะถูกบูลลี่ หรือว่าอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ลับหลัง หรือว่าถูกนินทาลับหลังเนี่ยนะ ก็ถือว่าเป็นการบูลลี่ หรือเป็นการทำให้เกิดผู้อื่นนะเกิดความไม่สบายใจเช่นเดียวกันนะคะ จากการที่สังเกตมานะคะ ใน ตามโซเชียลมีเดียเนาะ เวลามีหนึ่งคนบูลลี่เนี่ยเป็นแกนนำก่อนนะคะ ก็จะมีผู้ติดตามหรือว่ามี follower นะคะ มาร่วมตะลุมบอน คนนั้นนะคะ ก็คือทำให้คนที่ถูกบูลลี่นี่คือแบบย่อยยับอับอายแบบหมดทางทำมาหากินกันเลยทีเดียวนะคะ ลักษณะการกระทำก็คือจะทำกันเป็นทีมงานหรือร่วมด้วยช่วยกันเป็นกลุ่มเป็นคณะเป็นกระบวนการนะคะ มีหนึ่งคนคอมเมนต์ คนอื่นก็จะตามมาสนับสนุน support นะคะ เป็นทีมบูลลี่คนอื่น สำหรับ nink storytelling หัวข้อวันนี้นะคะ ก็อยากจะแสดงความเห็นใจสำหรับผู้ที่ถูกกระทำนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เข้ามาฟังนะคะ แม้ว่าตอนนี้อาจจะถูกบูลลี่อยู่ หรือว่าในครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยอาจจะเคยมีประสบการณ์ไปบูลลี่ หรือว่าไปกลั่นแกล้งคนอื่นนะคะ ก็ขอให้เลิกกระทำเนาะ ก็อยากจะบอกว่าไม่สนับสนุนนะคะ ให้ไปบูลลี่คนอื่น หรือว่าทำให้คนอื่นเนี่ย ได้รับการถูกลดทอนคุณค่า หรือทำให้คุณค่าคนอื่นด้อยค่าลง อันนี้เป็นการกระทำที่ไม่สมควรเกิดขึ้นในสังคมไทย หรือแม้กระทั่งในต่างประเทศเองก็ตามนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่มาฟังนะคะกำลังถูกบูลลี่อยู่นะคะ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ในการที่จะถูกคนอื่นมาบูลลี่นะคะ แล้วกำลังหาทางออกอยู่ ขอเสนอ 3 วิธีนะคะ ในการรับมือ มาดูที่วิธีแรกนะคะ วิธีแรกก็คือ ให้เปลี่ยนแปลงการบูลลี่นะคะ ซึ่งเป็นพลังลบนะคะ ให้กลับมาเป็นพลังบวกนะคะ วิธีการเปลี่ยนแปลงการบูลลี่ ซึ่งเป็นพลัง toxic นะคะ ให้เป็นพลังบวกก็คือด้วยการขอบคุณนะคะ คนที่ถูกบูลลี่ แล้วก็มองหาข้อดี หรือมองหาประโยชน์นะคะ จากคำวิจารณ์หรือว่าคำบูลลี่นั้นนะคะ แล้วก็ move on ใช้ชีวิตต่อไปนะคะ บอกไว้เลยนะว่าสำหรับคำแนะนำข้อแรกหรือวิธีแรกเนี่ยใช้สำหรับคนที่มีพลังบวกในตัวเองในระดับหนึ่ง แล้วก็ฝึกตัวเองมาพอสมควร แล้วก็เข้มแข็งที่จะ move on ต่อไป แล้วก็เข้าใจสถานการณ์หลายๆอย่างนะคะ อันนี้ก็คือคนที่ใช้วิธีที่1ได้เนี่ย ก็จะต้องเก่งระดับหนึ่งมาก่อนนะคะ ที่จะไม่เก็บเอาการบูลลี่หรือว่าปัญหาของคนอื่นเนี่ยมา มากระทบชีวิตหรือว่ากระทบจิตใจตัวเองนะคะ อันนี้ก็ถือว่าถ้าใครที่สามารถใช้วิธีที่1ได้เนี่ยถือว่าคุณเก่งมากๆเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆ ขอตบมือให้เลยค่ะ สำหรับวิธีที่2นะคะ ใครที่ไม่ได้เข้มแข็งพอหรือว่าไม่ได้เป็นแบบว่าแม่พระพอที่จะแปลงพลังงานบูลลี่ของคนอื่นเนี่ยมาเป็นพลังบวกได้รวดเร็วขนาดนั้นนะคะ ก็อยากจะนำเสนอนะคะสำหรับ สถานการณ์ที่เราต้องเจอกับ toxic people นะคะ หรือว่าในบางสถานการณ์เนี่ย เราก็ไม่อาจที่จะหนีออกมาจากพลังงานลบหรือว่าการได้รับมลพิษมลภาวะตรงนั้นนะคะ เป็นสถานการณ์ที่ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ทันที แล้วก็ไม่สามารถขอบคุณกับสถานการณ์นั้นได้นะคะ วิธีการก็คือให้เปลี่ยนโฟกัสนะคะ หรือว่าเปลี่ยนสถานที่อาจจะชั่วครั้งชั่วคราวก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่สามารถเปลี่ยนสถานที่ถาวรนะคะ หรือว่าเปลี่ยนกลุ่มเพื่อนที่จะคุยด้วย เปลี่ยนหนังสือที่อ่าน เปลี่ยนเรื่องที่สนใจนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในโซเชียลนะคะ หรือว่า มีการกระทำที่รุนแรงเกินไปจนมีลักษณะเหมือนหมิ่นประมาทเนี่ย ก็ให้ดำเนินการทางคดีได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเด็กหรือยังเป็นเยาวชนอยู่นะคะ ก็อาจจะปรึกษาผู้ปกครองหรือว่าปรึกษาครูได้นะคะ แต่ถ้าโรงเรียนไหนมีสารวัตรนักเรียนเนี่ย ก็อาจจะเข้าไปคุยได้นะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือวิธีที่3แล้วนะคะ หลังจากที่ขอบคุณและแปลงพลังงานลบเป็นพลังงานบวก แล้วก็ยังไม่สามารถรับมือได้สถานการณ์ที่2ก็คือให้เปลี่ยนสถานที่หรือเปลี่ยนโฟกัสนะคะ ก็ยัง ไม่สามารถที่จะจัดการกับการบูลลี่ได้นะคะ วิธีที่3ก็คือให้กลับมาทบทวนตนเองนะคะ ในจุดเด่นบางอย่าง หรือว่าสาเหตุบางอย่างนะคะ เราต้องทำตัวเหมือนว่า บางทีเนี่ย การที่มีคนมาบูลลี่เรานะคะ ตัวอย่างเช่นเนี่ยเราอาจจะเป็นคนที่กล้าแสดงออกมากเกินไปนะคะ หรือว่าดูเหมือนเย่อหยิ่งเกินไป ดูเหมือน ผิดแผกกว่าคนอื่นมากเกินไป จนเป็นการ ข่มขู่คนอื่นนะคะ หรือว่าทำให้คนรอบข้างหมั่นไส้หรืออิจฉานะคะ เขาก็อาจจะเกิดความรู้สึกว่าอยากจะมาบูลลี่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะคะ ที่เราเป็นผู้ถูกกระทำเนาะ ก็ให้ คนที่ถูกบูลลี่นะคะ ลองปรับทัศนคติเรื่องการแสดงออก หรือว่าการผ่อนคลายตัวเองนะคะ หรือว่าเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีมุมมอง เปลี่ยนวิธีการแสดงออกต่อคนอื่นนะคะ เพื่อที่จะ ให้ได้รับการปฏิบัติที่เปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่าบางที หลายคนเนี่ยถูกบูลลี่นะคะ ก็อาจจะไม่รู้ตัวว่าการที่ถูกบูลลี่เนี่ยสาเหตุเนี่ยมันมาจากการแสดงออกของคนนั้นเองของเขาเองนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวก็ลองปรับเปลี่ยนดูว่าถ้าแสดงออกแบบใหม่เนี่ยยังจะถูกบูลลี่อีกไหมอะไรเงี้ย ก็อยากจะเสนอเป็นวิธีที่3นะคะ ให้ลองดูเนาะ ขอสรุปอีกทีปิดท้ายคลิปนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดในการรับมือกับการถูกบูลลี่นะคะ ก็คือการเข้าใจปมปัญหาของคนที่มาบูลลี่เรานะคะ เช่น เห็นใจเขานะคะ เวลาที่คนบางคนหรือว่าคนหนึ่งคนหรือคนหลายคนไม่มีความสุขกับชีวิตของตัวเองนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้โชคดี แล้วก็ไม่ได้มีทางออก หรือว่าไม่มีทางแก้ไขปัญหาหรือความทุกข์ในจิตใจนั้นนะคะ และกำลังหาทางที่จะพ้นทุกข์หรือว่าทางที่จะทำให้ความทุกข์ของตัวเองลดลงอยู่นะคะ หนึ่งในวิธีที่เขานิยมใช้ก็คือแสดงออกให้คนอื่นนะคะ รับรู้ความทุกข์ในใจของเขาก็ได้นะคะ ซึ่งการแสดงออกตรงเนี้ยบางทีก็อาจจะทำให้ความทุกข์ของเขาเนี่ยน้อยลงนะคะ เขาอาจจะมาแสดงในพื้นที่ของเรานะคะ ก็ไม่เป็นไรก็ให้เข้าใจว่าเขาเป็นคนที่มีความทุกข์นะคะ ดังนั้นแล้วถือว่าเรามีพื้นที่อาจจะเป็นพื้นที่ทางแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะ หรือว่าพื้นที่ของเราใดๆก็ตามนะคะ เราสามารถที่จะเปิดโอกาสให้กับคนที่มีความทุกข์ได้ระบายเนี่ย ก็ถือว่าเราได้สร้างประโยชน์ให้เขาอย่างหนึ่งนะคะ อย่างน้อยเขาก็รู้สึกว่าเป็นพื้นที่ที่เขาสามารถที่จะมีทำให้ความทุกข์ของเขาลดลงอย่างเงี้ย ก็เป็นไอเดียหรือว่าเป็นมุมมองที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามกันต่อไปในคลิปต่อไปนะคะ ก็ขออวยพรให้คนที่เข้ามาฟังนะคะ มีความสุขเยอะๆ แล้วก็มีความสุขมากขึ้นมากขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีความทุกข์อยู่นะคะ ก็ขอให้เจอหนทางที่แก้ไขปัญหาได้ แล้วก็พบความสุขในเร็ววันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอีกครั้งจริงๆ ซึ้งใจจริงๆที่เข้ามาฟังนะคะ สวัสดีอีกทีหนึ่งค่ะ